แล้วก็วันพรุ่งนี้นี่มีอีกแล้วโครงการตักบาตรพระห้าแสนลูก นี่เจ็ดสิบหกจังหวัด ทุกวัดทั่วไทยนี่เห็นไหมจ๊ะ โอ้เราจัดกันมามากมายแล้ว เยอะแยะไปหมดเลย ใครว่า ดวงเมืองไม่ดี ตอนนี้กำลังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเมือง เมืองจะดีไม่ดีก็แล้วแต่เมืองแต่สำคัญคนในเมืองนี่สิเออ จะตั้งดี ในการสั่งสมคุณงามความดี ง่ายที่สุดก็คือนี่เห็นไหมทำทานตักบาตร เพราะเราเป็นเมืองพุทธพระมาบิณฑบาตอยู่แล้ว แล้วก็แค่ไปกราบอาราธนาธรรมาร่วมกัน จัดทีหนึ่งนี่ตักกันทีเลยเยอะๆเป็นพันองค์เลย เพราะชาติหนึ่งเราเกิดมาทั้งทีต้องตักให้ได้ สักสิบล้านองค์ เออ นับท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 บไปเรื่อยๆเลย ก็เนื้อนาบุญมีอยู่แล้วนะ มีอยู่เยอะแยะเลยเนี่ยอาจารย์ลูกเราก็ตักไปสิกี่ครั้ง ให้ได้สิบล้านเนี่ยเออ นี่นะ <laughs> เพราะว่าตอนช่วงใกล้จะละโลกเนี่ยมันจะมีกรรมนิมิต คือภาพที่เราได้กระทำตอนที่เรายังแข็งแรงอยู่ มาถึงวันสุดท้ายของชีวิต ถ้าเป็นภาพบุญนี่นะ คตินิมิตก็จะสว่างเราก็จะไปสู่เทวโลกไปสู่สวรรค์ เพราะฉะนั้นภาพที่จะทำให้ คตินิมิตสว่างต้องเป็นภาพของ กรรมนิมิตที่สั่งสมบุญกุศล นี่นะจ๊ะและช่วงนี้เรามีเวลาจำกัดแค่มีกี่วิแค่นั้นเอง ถ้าเรานอนนึก โอ้วันคล้ายวันเกิดปีนั้น นี่ตักบาตรไปเก้าองค์ อืมอีกปีหนึ่งลืมไปถัดถัดมาเอาองค์หนึ่งสององค์ กว่าจะครบยี่สิบองค์
สีก่อน
ตีก่อนแล้วเออมาไปก่อน กับเราเวลาเท่ากันเนี่ย พันองค์ อืมตักบาตรหมื่นองค์ อันไหนได้บุญมากกว่ากัน
พันองค์หมื่นองค์
เออนี่ไงเราถึงต้อง จัดทีเดียวเลยเยอะๆแล้วถ้าเราระลึกได้โอ้ชาตินี้ทำได้ตักได้ถึงสิบล้านองค์เนี่ย เออนับทบทบทบไปเรื่อยๆครั้งนี้หมื่นครั้งนี้แสนองค์อ่ะเราก็ทบทบไปเรื่อยๆอย่างนี้ไงล่ะจ๊ะ ปลื้มไหม
ปลื้ม
อืมปลื้มกรรมนิมิต โอ้โห ทำให้ปลื้มนอนยิ้มอยู่บนเตียงคนป่วย ไม่กลัวแม้แต่พญามัจจุราช เพราะมันมีความรู้สึกปิติปลื้ม มีความรู้สึกอยู่เหนือความกลัวหรือไม่กลัวตายนี่ไหมจ๊ะ นรกสวรรค์ไม่สนแล้วมีความสุขมาก คตินิมิตสว่างนี่ บุญนั้นก็ส่งผลไปสู่เทวโลก นี่นะจ๊ะ นี่เราก็จัดมาเรื่อยๆเลย